โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามนะครับอ่าของแพลตฟอร์ม IG นะครับหรือว่า Instagram นั่นเองนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มียอดผู้ติดตามน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตามเนี่ยก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ อ่าคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกไปที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ อ่าเขาจะมีเรานะครับใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ อ่าข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับ อ่าเราก็อย่าลืมติ๊กหน้าที่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับสองช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันเลยนะครับ อ่าหรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานนะครับโดยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้นะครับ เอาพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ อ่าสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับ สำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่าเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับเขาจะมีประกาศแจ้งอัปเดตบริการนะครับก็จะเป็นบริการคอมเมนต์ใน Facebook นะครับที่ยังใช้ไม่ได้นะครับอ่าปิดปรับปรุงอยู่นะครับบริการอื่นยังคงใช้ได้เป็นปกตินะครับก็กดปิดไปนะครับ อ่าแล้วก็มาดูที่อ่าด้านบนตรงนี้เลยนะครับอ่าก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการเลยนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อ่าในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Instagram นะคุณผู้ชมก็คลิกเข้าไปที่ Instagram กันเลยนะครับ อ่าเราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับก็อ่าเลือกมาที่เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ อ่าเราก็มาดูที่บริการกันต่อเลยนะครับ อ่าในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับก็จะมีความเร็วนะครับแล้วก็เรทราคานะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่าผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ อ่าพอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับแล้วก็อามาที่หน้าโปรไฟล์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับหน้าโปรไฟล์ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ อาคัดลอกมานะครับแล้วก็นำมาวางนะครับ อันในส่วนปริมาณนะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามเท่าไหร่นะครับก็มาใส่ที่ช่องนี้เลยนะครับ อ่าผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับอ่าพอเราใส่กันเรียบร้อยนะครับก็อ่ากดสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ากดสั่งซื้อก็เรียบร้อยแล้วนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับอ่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนำมาดูที่อ่าหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ อ่าในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับแล้วก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับ อ่าส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับของโปรไฟล์ที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คลิงก์ที่ตัวเองใส่มาดูด้วยนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ อ่าพอจะใส่ลิงก์โปรไฟล์มาไม่ถูกต้องนะครับยอดผู้ติดตามนะครับก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ อ่าต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลานะที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับ เอาละเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับอะไรยังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้เลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกนะครับจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับทุกธนาคารนะครับ คุณผู้ชมนะครับก็เอามาใส่ยอดเงินที่เราต้องการเติมด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดเติมเงินนะครับ อ่าแล้วเขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับอ่าช่องทางที่สองนะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับตรงนี้ก็อ่ามาคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อ่าพอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบแล้วกดยืนยันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทาง คิว Pay นะครับในช่องทางนี้นะครับก็สามารถใช้ได้หลายช่องทางนะครับ อาจจะมีตั้งแต่การสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ อันนั้นในทุกช่องทางนะครับพอจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนตรงนี้นะครับ อ่าก่อนก่อนที่จะเติมเงินนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำในการเติมเงินกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับยอดผู้ติดตามนะมีอยู่ที่เก้าสิบคนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะเพื่อดูว่ายอดผู้ติดตามของเราขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ครับยอดผู้ติดตามของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดคนกันแล้วนะครับอ่าก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับเราก็ได้สั่งซื้อไปแป๊บเดียวเองนะครับก็ไม่ถึงห้านาทีเลยนะครับก็อ่ายอดก็ขึ้นมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีและก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์เลยนะครับ อ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำนะให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ อ่าเราก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับอ่าโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะครับผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ อ่าคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าอ่าแนะนำนะถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ และหากว่าท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่าสั่งซื้อไปแล้วยอดไม่ขึ้นนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกด อ่ากลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่อีกครั้งนะครับ อ่าเราก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินกันเลยนะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมินสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับอ่าตรงนี้นะครับก็สามารถเลือกติดต่อแอดมินกันไปได้เลยนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับติดปัญหาอะไรนะครับ อ่าและสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับอ่าผมก็ได้แปะลิงก์มาใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ